ดราม่าเด็กไทยคลั่งฮิตเหรอ ใน Roblox เรื่องนี้เกิดขึ้นในกลุ่ม Facebook ที่มีชื่อว่า Grand Peace Online ซื้อขายแลกเปลี่ยน โดยเจ้าตัวได้ทำการโพสต์ภาพลงกลุ่ม ซึ่งในภาพนั้นมีการพูดถึงฮิตเหรอ ด้วยข้อความตามนี้ รับสมัครคนเข้ากองทัพเยอรมัน GPO WW2 เป้าหมายเคลนเราฟื้นฟูตลาดด้วยสงคราม ก่อความวุ่นวายให้ผู้เล่นทุกคนแบ่งแยก Race Cyborg Fishman Human ยึดครอง GPO สร้างระบบทหาร GPO ยึดเมืองทุกเมือง โดยคนในกลุ่มดังกล่าวก็ได้เข้าไปตักเตือนรวมถึงด่า แต่เจ้าตัวก็ไม่แคร์อะไรใดๆ แถมยังมีการอวดพรรคพวกของตนที่ชอบอะไรแนวนี้อีกต่างหาก ด้วยความที่แอดอยากรู้ว่าเจ้าตัวเป็นคนยังไง เลยได้ทำการส่องเฟซเจ้าตัวทำให้พบว่าเจ้าของเฟซนั้นค่อนข้างจะเป็นคนฉลาด เก่งด้านเคมีในระดับหนึ่ง และในเฟซของเจ้าตัวมักมีการยกย่องสรรเสริญฮิตเหรออยู่อีกด้วย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไร ในส่วนความคิดเห็นนั้นเดี๋ยวแอดจะแยกให้ฟังจากฝั่งที่เห็นด้วยก่อนละกัน เม้นที่ 1 บอกว่าเข้าเส้น อันนี้กูชอบ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโพสต์นี้โคตรฮิตอะขอบอก ส่วนฝั่งคนที่ไม่เห็นด้วยก็จะประมาณว่า โตแล้วทักมาได้นะครับ เก็บรูปความทรงจำไว้ให้ อย่าเบียวให้มากไอ้น้อง พอโตขึ้นแล้วมองกลับมามันจะอาย เสียเส้นเสียสติ วันพีซไม่ใช่วันเด็ก แล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรสำหรับเรื่องนี้มันสมควรไหม ในด้านแอดมองว่าถ้ามีใครมั่นไส้แล้วเอาข้อมูลในเฟซของเจ้าตัวไปแจ้งทางโรงเรียน คาดการณ์ได้เลยว่ามีคนโดนลงโทษอย่างแน่นอน แต่ก็แปลกนะ ทางแอดมินของกลุ่มก็ไม่ยอมลบอะไรแบบนี้ออก ทั้งที่มีคนเรียกร้องให้ลบ ดังนั้นก็คงต้องรอดูต่อไปว่ามันจะจบอย่างไร หรือสังคมจะปล่อยผ่านให้มันหายไปตามกาลเวลาสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดด้วยล่ะ เจอกันใหม่จุบๆ